สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหมคะเพื่อน ก็นะคะ วันนี้มายาจะมาเล่านะคะ อ่า เรื่องโควิด ให้ฟังนะคะเพื่อน <laughs> เรื่องโควิด <laughs> ก็เพื่อนๆก็คงจะ อ่า ได้ยินอะไรมาจน นะคะไม่อยากจะฟังนะคะ เรื่องโควิด แต่อันนี้คือมันเป็น ประสบการณ์นะคะ อ่า ที่ว่าเราก็ ถือว่าโชคดีนะเพื่อน ก็นะคะ ตอนที่มายากลับมา อ่า จากเมืองไทยเนี่ยนะ เป็นวัน อ่า คริสต์มาสนะคะเพื่อน วันที่ ยี่สิบห้า เนาะ คริสต์มาส ก็นะคะ อ่า วันนั้นเนี่ย ก็ที่บ้าน ครอบครัวของสามีมายาเนี่ย เขาก็ทำการ นะ จัดปาร์ตี้นะคะเพื่อน อ่า วันคริสต์มาสกันเนาะ แล้ว อ่า สามีมายาเนี่ยก็คือตัดสินใจ จะ อ่า ไม่ได้ไปร่วมงานเนาะ ไม่ได้ไปหาแม่แก ไม่ได้ไปหาญาติพี่น้อง แต่ว่าแกไปเช่าโรงแรมนะ อยู่ต่างหาก ปกติเนี่ยแกจะไปนอนบ้านแม่แกเนาะ แต่ครั้งนี้ แกไม่ ไม่ไปร่วมงานนะ ก็คือปกติเนี่ยแกจะไม่พลาดเลยเนี่ย แต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะ แกก็กลัวว่า อ่า เดี๋ยวแกอาจจะไปเอาโรคมาแพร่เชื้อให้มายาหรืออะไรยังไงนะ นู่นนี่นั่น เพราะว่า ญาติพี่น้องแกนะ สิบกว่าคนเนี่ย เขาก็ทำงานกันนะคะ เพื่อนทำงานกันหมดทุกคน แกก็กลัวว่าญาติพี่น้องแกเนี่ยจะไป แบบไม่ไงอะ ไปเอาเชื้อโควิดมาจากที่ทำงานหรืออะไรนะคะ แกก็เลยไม่กล้าเสี่ยงที่จะไป ก็นะคะ อ่า ปรากฏว่าหลังจากเสร็จงานเนาะ ไปได้ อ่า วันสองวันนะคะ ก็มีคนในครอบครัวของสามีมายาเนี่ย เริ่มมีอาการป่วยนะ มีอาการป่วย ก็มีอาการมีไอเจ็บคอนู่นนี่นั่น อ่ะ เขาก็ตรวจโควิดกัน ปรากฏว่าติดโควิดเนาะ อ้าว ทีนี้พอมีคนติดโควิด อ่า หนึ่งคน คนที่ร่วมงานนะคะ คนที่ร่วมงาน ก็เป็น ญาติพี่น้องกันนู่นนี่นั่นนะคะเพื่อน อ่า ก็ทั้งหมดประมาณ สิบกว่าคนนะเพื่อน สิบกว่าคน ก็ปรากฏว่าผลออกมาทุกคน ผลเป็นบวกติดโควิดหมดกัน ทุกคนเลยนะคะ ทุกคนเลย แล้ว อ่า น้องเขย น้องสะใภ้ ลูกหลาน แม้แต่เด็กเล็กนะคะ เด็กน้อยก็ติดกันหมดเลย <laughs> ติดกันหมดเลย ก็มายากับสามีก็ถือว่าโชคดี เพราะว่าเราไม่ได้ไปร่วมงานเนาะ ก็คือพอสามีมายา รับมายาที่สนามบินเสร็จเสร็จนะคะ คือเราก็ตรงกลับบ้านกันเลยเนาะ ก็คือไม่ได้แวะไม่อะไรทั้งนั้น ที่นี่นะคะ เวลาคนติดโควิดเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ส่งตัวไปรักษาที่ไหนนะเพื่อน เขาก็จะให้ รักษาตัวอยู่ที่บ้าน ไม่มียาให้กินนะเพื่อน ไม่มียาให้กิน นอกจากว่า เราอาการหนักนะคะ ถ้าเกิดว่าอาการเราไม่ได้หนัก แค่มี แบบไข้ตัวร้อนไอเจ็บคออะไรแบบเนี้ย เขาก็ ให้อยู่ที่บ้านรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะคะเพื่อน ก็ถ้าเกิดว่ามีไข้ก็กินยาพารา อะไรไปนะเพื่อน ไอก็ให้กินยาแก้ไอหายาแก้ไอมากิน ไม่มียาให้นะเพื่อน ไม่มียาให้ เพราะฉะนั้น มายาบอกเลยบ้านเรา การรักษาโควิดดีกว่านะ ถึงแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะ มีบางอย่าง บางช่วงที่ว่ามันไม่ดี แต่มายาคิดว่าการเข้าถึงหมอนะคะ แล้วก็การที่จะหาชุดตรวจหรือว่าไปตรวจเนี่ย มันง่ายกว่าที่นี่มากๆนะเพื่อน ก็คือ มายามาเนี่ย ก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วแหละว่ามันจะต้องไม่ง่ายนะเพื่อน แล้วคนที่นี่นะคะ เขาไม่ใส่หน้ากากกันนะ เวลาเขาออกข้างนอก เขาจะใส่หน้ากากกัน เฉพาะเวลาที่ว่าเขาอยู่ในพื้นที่ที่ว่ามันไม่ใช่พื้นที่เปิดนะคะ เช่นตามห้างตามร้านอาหาร นะคะ เป็นสถานที่ปิดนะคะ เขาจะใส่หน้ากาก แต่พอเขาเดินออกมาข้างนอกเขาก็จะถอดหน้ากาก แล้วคนที่ถอดหน้ากากบางทีมีเชื้อเนี่ย เขาก็ไอเขาก็จาม บางทีเชื้อโควิดมันก็ลอยอยู่ในอากาศ แล้วเราเดินผ่านก็สามารถที่จะติดโควิดได้นะ เขาไม่ใส่หน้ากาก บางคนก็อาจจะใส่อยู่ตลอด บางคนก็พอออกจากสถานที่ที่ตัวเองไปปั๊บ นะคะ ออกจากอาคาร เขาก็ถอดหน้ากากออกเลยนะ ซึ่งตรงเนี้ยมายาคิดว่า ประเทศเราน่ะ ถึงแม้จะใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลา มายาคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเพื่อน แล้วยอดการติดเชื้อโควิดของที่เนี่ยมันก็เยอะนะคะ ประชากรมีน้อยกว่าเมืองไทย แต่ยอดติดโควิดเนี่ยเยอะกว่าที่เมืองไทยนะคะ แล้วการรักษาตัวของเขาเวลาคนติดโควิดเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้ตื่นกลัวหรืออะไรนะเพื่อนเขาก็ คิดซะว่ามันเป็นแค่หวัดนะ ไม่มีใครตื่นตระหนกหรือตกใจกลัวเลยนะคะเพื่อน ก็คือติดโควิดเขาก็แค่อยู่บ้าน กินยานอนพักผ่อนไม่ไปทำงานนะคะ กักตัวสิบวันสิบสี่วันนะคะ ตามที่อ่าเขาบอกให้กักตัวนะคะเพื่อน นู่นนี่นั่น แล้วถามว่าต้องเช็ค อีกรอบไหมว่าเราหายหรือยัง ไม่มีการเช็คนะเพื่อน พอหลังจากสิบสี่วัน ก็คือคุณไม่ตายคุณก็กลับไปทำงานแค่นั้น ไม่มีการเช็คนะว่าอ่าคุณไม่มีเชื้อแล้ว นู่นนี่นั่นไม่เช็คเลยนะเพื่อน ไม่เช็คเลย เขาก็กลับทำงานตามปกติหลังจากสิบสี่วันที่กักตัวแล้ว <laughs> ซึ่งตัวเนี้ยนะ มายาคิดว่า อ่าบ้านเรา ดีดีนะคะ ดีที่สุดละในเรื่องการ อ่าควบคุมโควิดนะ ถึงแม้บางครั้งมันอาจจะดูเยอะเกินในบางเรื่อง แต่มายาคิดว่า มันมันดีตรงที่ว่าหนึ่งเขาก็ยัง มียาให้กินนะคะ แต่ มันก็ไม่ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าบางทีมันเยอะเกินนะ บางคน อ่า ที่ว่ายังไงอะ เขาเป็นแล้วไม่มีที่ให้รักษาตัวนี้มันก็ไม่ค่อยดีเนาะตัวเนี้ย <laughs> แต่ว่า อ่ามายาคิดว่าถ้าเกิดว่า รัฐบาลเขาให้แบบว่าคนไทยสามารถกักตัวอยู่ที่บ้านได้ก็ดี แต่ว่าต้องมีระเบียบวินัยมากๆนะคะเพื่อนต้องมีระเบียบวินัยมากๆ เพราะเราไม่รู้ว่าอ่า บางคนที่เมืองไทยเนี่ยเขาจะทำได้ดีไหมแต่ที่นี่บอกเลยเขา ก็คือเขากักตัวเป็นระเบียบนะเพื่อนต้องมีใครมาคอยสอดส่องว่าคุณจะ ไม่กักตัวหรืออะไรเขาเขาเขากักตัวของเขาแบบคือว่าเหมือนกับว่ามันอยู่ใน อ่าจิตสำนึกอาหารเพื่อนว่าเขาติดแล้วเขาก็จะกักตัวเขาจะไม่ออกไปไหนออกไม่ออกไปแพร่เชื้ออะไรเงี้ยนะคะเพื่อน เขาก็กักตัว แต่นะคะ แม่ย่ามายาเนี่ยมีโรคประจำตัวเยอะมาก แกเป็นแกก็ มีอาการไอน้ำมูกไหลเจ็บคอนู่นนี่นั่นนะคะเพื่อน แต่ว่า อ่ามายาไม่รู้ว่าเชื้อลงปอดไหมเพราะเขาไม่ได้ตรวจเนาะ <laughs> ทุกๆคนบางคนก็ไม่มีอาการบางคนไหนที่มีอาการน้ำมูกไหลไอเจ็บคอ ตอนนี้ก็หายกันหมดแล้วนะเพื่อน ทีนี้อ่าพอมายามามีอาการบ้างนะคะอ่าสามีมีอาการ ทีนี้ก็เริ่มแบบว่าเริ่มกลัวนะว่า เราไปติดโควิดมาจากข้างนอกหรือเปล่าเพราะเราออกไปซื้อของนู่นนี่นั่นเนาะเพราะโควิดมันติดกันง่ายมากนะเพื่อนเพราะไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรเพราะที่นี่ตรวจเขาไม่ได้มาดูแล้วว่าคุณติดสายพันธุ์โอมิครอนคุณติดสายพันธุ์เดลต้าหรืออะไรก็คือโควิดก็คือโควิดนะเขาไม่ได้มาแยกแยะว่าคุณจะติดสายพันธุ์อะไรเพราะเขาจะไม่มานั่งบอกเราว่าคุณติดสายพันธุ์อะไรนะเพื่อน ก็นะคะอ่ามายาก็มีอาการเจ็บคอไอแห้งๆมีอาการถ่ายเหลว อ่าปวด เนื้อปวดตัวนะคะแล้วก็รอไอ้ antigen test kit เนี่ยเป็นสิบสิบวัน นะคะ หรืออาจจะเป็นโควิดไปแล้วก็ได้ในช่วงที่รอแล้วหายแล้วก็ไม่รู้ <laughs> เพราะว่า อ่าวันนี้มายา ตรวจนะคะตัดสินใจเอาไอ้ antigen test kit ที่เรามีมาจากเมืองไทยหนึ่งอันนะคะ ตรวจนะคะเพื่อนแต่มันก็ ผลออกมาเป็นลบนะคะเพื่อน ไม่มีโควิดอ่าแต่ว่าก็ต้องตรวจซ้ำอีกนะคะ มายาลงชื่อขอไอ้ชุดตรวจอ่า antigen test kit ไปเป็นสิบสิบวันนะคะเพื่อนเกือบเป็นครึ่งเดือนนะคะเนี่ยเพิ่งจะได้มาวันนี้ เห็นไหมคะเพื่อน ตัวนี้ ก็คือตัวเนี้ยนะคะเขาจะให้ ครอบครัวละห้ากล่อง ก็คือไม่ใช่ห้ากล่องห้าห้าชุดตรวจนะเพื่อน กล่องนึงมันจะมีอยู่ห้าชุดเอาไว้ตรวจนะ ที่เนี่ยนะขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ ขาดแคลนชุดตรวจนะเพื่อนขาดแคลนชุดตรวจ แล้วก็นะคะการรักษาเนี่ยเขาแบบ ไม่ได้ รักษาแบบทันท่วงทีเหมือนบ้านเรานะ ก็คือรักษาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรแบบเนี้ยเหมือนเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ตื่นกลัวไม่ได้อะไรมากมายนะเพื่อนก็รักษากันไปตามอาการนะเพื่อนนอกจากว่าเรามีอาการแบบหนักจริงๆเราถึงจะโทรไปแบบว่าฉุกเฉินได้นะเพื่อน เนื่องจากว่าเตียงและสถานที่รักษาพยาบาลเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะเหมือนบ้านเรานะเพื่อนบ้านเราเนี่ยถือว่าโชคดีอย่างหนึ่งที่ว่าเรายังมีมีอะไรนะ เขาเรียกว่าโรงพยาบาลสนามแล้วก็ hospital มี อ่าโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนให้เราได้ ใช้บริการนะแต่ที่นี่ก็คือต่อให้คุณรวยแค่ไหนก็ คุณก็ต้องทำตามขั้นตอนนะเพื่อน <laughs> ไม่มีใครที่แบบว่า จะไปแบบว่าได้อภิสิทธิ์เหนือกว่าใครนะที่เนี่ยบอกเลย แล้วนะคะ มายาก็ได้พกยานะคะ นี่เลยฟ้าทลายโจรใน ตัวนี้ นะเอามาสู้โควิด <laughs> เอามาสู้โควิดนะคะที่นี่ เพราะว่ามายา รู้อยู่แล้วแหละว่าที่เนี่ยมันไม่มียาให้กินหรอกไม่มียาให้กินนะ ไม่มียาให้กินเหมือนกับที่ เราเข้าใจว่าเขาควรจะมีให้นะ ไม่มี ก็เลยนะคะเอายาตัวนี้ติดมาด้วยนะ มายาได้ยาตัวนี้แล้วก็นะคะ ไอตัวยาเนี่ย นี่เลย เห็นไหมตัวนี้ เพื่อนเห็นไหม ตัวนี้ ยานะ อ่ามะขามป้อมไอยาแก้เจ็บคอแก้ไออะไรพวกเนี้ย <laughs> ยาอม แล้วก็ยาตัวนี้ที่พกมานะคะ นี่ อันนี้พกมาจากเมืองไทยซื้อมาจากเมืองไทยเป็นยาละลายเสมหะเห็นไหมคะเพื่อน ตัวนี้ยาละลายเสมหะก็คือซื้อมาจากร้านขายยา <laughs> เป็นยาละลายเสมหะนะคะ นี่ ซื้อติดมา ก็เนื่องด้วยว่าบางทีเราเป็นแบบว่าชอบมีเสมหะเป็นภูมิแพ้อะไรเงี้ยเนาะหน้าเนี้ยมายาก็เลยซื้อมาแล้วก็ยาหม่อง <laughs> ยาหม่อง ยาดมนะ เออ นะคะซื้อติดมา แล้วก็นะคะวิตามินเนี่ยส่วนวิตามินที่มายาใช้นะก็จะมีอยู่สามตัวแต่ที่เนี่ยอันนี้คือมายาซื้อซื้อที่นี่เนาะ แล้วซื้อติดบ้านเอาไว้ตลอดนะตัวนี้ก็จะมีวิตามินซี วิตามินดีสาม เพราะว่าวิตามินดีมันจะมีทั้งวิตามินดีธรรมดากับวิตามินดีสามนะ แต่ไอ้วิตามินดีสามเนี่ยเขาบอกว่าอ่ามันจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับนะคะ เรื่องภูมิคุ้มกันอะไรเงี้ยเนาะ ก็เลยซื้อตัวนี้มา แล้วก็จะมีไอ้ตัวนี้ค่ะ นี่ซิงค์ตัวนี้ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือเขาบอกให้กิน เวลาเรามีอาการ อาการไข้หวัดนะคะ อาการหวัดน้ำมูกไหล แล้วก็ อ่าเจ็บคอให้กินนะคะ วันละห้าเม็ดนะคะ ตัวนี้วันละห้าเม็ด ให้กินเลยวันละห้าเม็ดตัวนี้ ก็มันจะเป็นรสมะนาวนะคะตัวนี้ ก็คือเราก็กินเคี้ยวๆเลย ก็คือสามตัวเนี่ยค่ะที่ มายาจะมีติดบ้านไว้ ไว้ต่อสู้กับโควิดนะคะ เพราะว่าที่นี่มันแบบว่า ไม่มียาให้เราอ่ะ เราก็ต้องนะ รักษาตัวเองค่ะเพื่อน รักษาตัวเอง และอย่างหนึ่งคือ อ่า ถ้าเกิดเป็นอะไร ณ ตอนเนี้ย มายาไม่สามารถที่จะไปโรงพยาบาลได้ ไม่สามารถที่จะไปหาหมอได้นะ ถ้าเกิดถามว่าไปได้ไหม ไปได้ แต่คุณต้องเสียเงินเอง เพราะว่าบัตรสุขภาพนะคะของมายา โดนล็อกค่ะ โดนล็อก เพราะว่าสามีมายาแก ลืมแจ้ง ลืมส่งเอกสารกลับไปให้หน่วยงานราชการนะคะ ก็คือ เขามีเอกสารมาว่าถ้าเกิดว่า อ่ามายาจะมาวันไหนหรืออะไรอ่ะ ให้ สามีแจ้งกลับนะคะ ไปทางเขาเพื่อที่เขาจะทำการปลดล็อกบัตรให้ ปรากฏว่าสามีไม่ได้ทำการแจ้งไปเนาะ เพราะแกเข้าใจว่า ถ้าเกิดว่ามายามาเหยียบแผ่นดินปั๊บ อ่า วันที่หนึ่งมกราเนี่ย มายาก็จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ไปเลยโดยที่ต้องไม่ต้องต้องแจ้งไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สรุปว่าไม่ได้ค่ะ ก็คือเราต้องแจ้งเขา แล้ว อ่า มายาก็ทำการนัดนะ เพื่อที่จะคุยกับเจ้าหน้าที่ สรุปว่าต้องลงทะเบียนจองคิว เพราะว่าทุกคนตอนนี้ก็คือ work from home กันหมดนะเพื่อน การที่จะคุยกับเจ้าหน้าที่เพียงแค่ สิบ นาทีหรือ สิบห้า นาทีเนี่ย มายารอคิว ตั้งแต่นะคะ อ่า ก่อนปีใหม่ แล้วได้คิวนะ วันที่ ยี่สิบห้า ถึงจะมีเจ้าหน้าที่โทรมาหาเรานะคะ แล้วมายาก็ไม่รู้ว่าหลังจากที่เราคุยกับเจ้าหน้าที่แล้ว เจ้าหน้าที่จะทำการปลดล็อก ปลดล็อก ปลดล็อกบัตรให้เราได้ทันทีไหมตัวเนี้ยค่ะ ก็ต้องรอนะคะ ต้องรอ ก็คือทุกอย่างติดต่ออะไรไปเนี่ยคือ ตอนเนี้ยทุกอย่างคือ work work from home กันหมด ต้องนัดอย่างเดียวนะเพื่อนไม่มีการแบบ โทร walk in หรือจะแบบว่าจะ walk in ไม่ใช่โทร walk in จะ walk in เข้าไปหรืออะไรเงี้ยไม่มีเลย นานมากค่ะนานเหนื่อยกว่าที่จะได้คุยกับใครสักคนหนึ่งนะคะหน่วยงานราชการนะคะ ค่อนข้างที่จะช้าไม่ต้องมาราชการหรอกเอกชนยกตัวอย่างเช่น พวกธนาคารหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ยังยากนะเพื่อน มันก็คือต้องแบบอะไรก็ต้องแบบว่าโทร ฝากข้อความทิ้งไว้ให้ก็โทรกลับ อะไรเงี้ยค่ะจองคิวล่วงหน้าเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่โทรกลับอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะเพื่อน ก็เนี่ยค่ะนะ อ่า เดี๋ยวมายาจะ ไล่ฟังอีกอย่างนึงคือก่อนที่มายาจะ อ่ามีอาการพวก น้ำมูกไหลนู่นนี่นั่นนะคะ ก่อนหน้านั้นคือจะมีอาการจมูกแห้งเนาะโพรงจมูกแห้งเลือดกำเดาไหลนะคะเลือดกำเดาไหลมากเลย ก็อ่าได้ เครื่องนะคะเครื่อง อ่าเขาเรียกว่าทำความชื้นนะคะเพื่อนทำความชื้น ก็ช่วยได้มากค่ะเพื่อนช่วยได้มากก็คือแล้วก็มายาก็จะพ่นน้ำมันทานตะวัน ทาครีม ลดบวมในโพรงจมูกพ่นยาลดบวมนะคะเพื่อน ก็ ช่วยได้มากค่ะ เลือดกำเดาเนี่ยไหลไหลลงคอ พอมันไปรวมกับเสลดนะคะเพื่อน พอเราไอออกมาเนี่ย เสลดออกมาก็จะมีเลือดปนมาเลือดก็ตกใจเอ๊ะเราไอขนาดที่ว่ามีเลือดปนเหรอ ก็คือ สรุปว่าคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่า อ่าเลือดกำเดาเราที่มันไหลลงคอแล้วมันปนกับเสลดนะคะตัวนี้มายาก็ไม่รู้ว่ามันอ่ายังไงล่ะ จะปลอดภัยไหมหรืออะไรยังไงเพราะมายาก็ไม่ได้ไปหาหมออะไรเนาะเพราะว่า ติดติดต่อหมอ ค่อนข้างที่จะยากเนาะก็เลยไม่ได้ติดต่อหมอไป ก็มายาก็มีประกันนะประกันที่ว่าเราซื้อเพราะเรารู้แล้วแหละแล้วแหละว่าซื้อไว้ป้องกันคือว่า in case หมายถึงว่า ป้องกันว่าในเราอาจจะ อ่ามีปัญหาเรื่องการใช้บัตรสุขภาพอาจจะโดนล็อกหรืออะไรเงี้ยนะ ก็สามีแกก็นะคะสามีมายาแกก็ซื้อประกันเอาไว้ให้ แต่ว่าการจะเคลมประกันเนี่ยมายาก็ไม่รู้ว่ามันจะยากง่ายแค่ไหนเนาะก็คือเอาไว้เป็นเคสที่ว่ามันฉุกเฉินจริงๆถึงจะใช้ มายาก็ไม่ได้ไปหาหมอไม่ได้อะไรเนาะ ก็เลยเนี่ยค่ะเวลาป่วยหรืออะไร ก็พยายามที่จะแบบไม่ให้มีเคสหนักๆอะไรเข้ามานะ <laughs> ก็จะได้ไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายกับการเรื่องเคลมประกันหรืออะไร แล้วก็ต้องรอจนกว่านะว่าจะได้คุยกับเจ้าหน้าที่แล้วให้เขาปลดล็อกบัตรให้นะคะ แล้วก็วันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยก็คืออ่ามายาก็ ต้องไป นะคะทำการ ทำ คิว อาร์ code ใหม่นะคะ คิว อาร์ code สำหรับ คนที่ว่าฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะคะเพราะว่ามายาทำฉีดมาจากที่เมืองไทยแต่ว่าปรากฏว่า คิว อาร์ code ของมายาเนี่ยมันมันใช้ไม่ได้เนาะที่นี่ก็เลยต้องไป ไปทำใหม่นะคะไปทำใหม่ไปแจ้งลงทะเบียนใหม่ว่าเราได้รับวัคซีนมาจากนอกประเทศแล้ว ต้องการขอ คิว อาร์ code เนาะก็ให้ก็ทำให้ใหม่ ก็เนี่ยค่ะ ก็ถือว่า มายายังโชคดีที่ว่ายังไม่ได้ติดโควิดนะเพื่อนถ้าเกิดติดโควิดช่วงนี้เลย บอกเลยคงจะเป็นอะไรที่แบบแย่มากๆนะคะ เพราะว่าโดย อ่าปกติแล้วนะคือ มายาเนี่ยเป็นคนที่แบบเป็นอ่าโรคภูมิแพ้อากาศอยู่แล้วเนาะเป็นโรคภูมิแพ้ เวลาเจออากาศเปลี่ยนแปลงหน่อยเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะแบบว่า ร่างกายเนี่ย อ่อนแอแล้วพอ อ่าอาการที่มันมี มันก็จะคล้ายๆกับเหมือนเป็นโควิดอะเนาะ <laughs> ก็เลยทำให้เราหวาดระแวงไปหลายๆอย่างนะเพื่อน แล้วการรักษาพยาบาลที่นี่ก็คือบอกเลย มายาไม่ค่อยที่จะประทับใจอยู่แล้วนะ เรื่องการรักษาพยาบาลเนี่ยคือเรื่องความล่าช้าอะไรต่างๆนะมันมันไม่รวดเร็วทันใจเหมือนบ้านเราไง บ้านเราคือ มีเงินแล้วก็ไปเอกชนเนาะ แต่ที่นี่ต่อให้คุณมีเงินคุณก็ต้องรออะไรประมาณนั้น หรือต่อให้คุณจะไปอ่าไปเสียเงินเอง คุณก็ต้องรอคิว เพราะวันนี้บางทีนั่งรอคิวโทรไปนะคะบางทีโทรไป อ่า มันจะมีแบบว่า คลินิก private ที่เราต้องเสียเงินเอง ก็ต้องรอคิวกว่าจะโทรติดต่อได้ คือมันมันไม่ มันไม่ง่ายอ่ะเพื่อนเนาะทุก ๆ อย่างเลย ไม่ง่ายเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้มายาแบบเบื่อ อยากกลับเมืองไทยมากเลยเพื่อน อยากกลับเมืองไทย และเมืองไทยตอนนี้ก็คือเข้ายากมากๆเหมือนกันนั่นเพื่อน เอกสารยุ่งวุ่นวายเรื่องการตักกักตัวหลาย ๆ อย่างเนาะ ก็นะคะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะเพื่อน อ่า เดี๋ยวมายา จะมาคุยกับเพื่อนๆใหม่เนาะในคลิปหน้านะคะเพื่อน อ่า วันนี้ก็ <laughs> ขอไปพักผ่อนก่อนนะคะ ก็ ยังอ่าไม่ค่อยที่จะหายดีเท่าไหร่นะ จากการที่เราเป็นหวัดไอเจ็บคออะไรนะเพื่อน ก็นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ อ่าสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปลอดภัยจากโควิดนะคะเพื่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ